สวัสดีนักเรียนชั้นป หก ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาเรียนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะครูมดก็มาสอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ เรื่องการหาความยาวรอบรูปนะคะ ของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ เป็นชั่วโมงที่หนึ่งกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันนะคะครูมดก็มีกิจกรรมเกมนะคะ มาให้นักเรียนฝึกทักษะกระบวนการคิดและไหวพริบของนักเรียนกันนะคะ เกมที่ครูมดนำมาให้เล่นกันในวันนี้นะคะ ก็คือเกม สิบห้า นะคะ ซึ่ง ขนาดของตารางเกมนะคะ มีขนาดเท่า อ่า หกคูณหก นะคะ ก็คือวิธีการเล่นนะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ โยงตัวเลขนะคะ ที่อยู่ติดกันนะคะ อ่า โดยนักเรียนสามารถวงกลมนะคะ ได้ตั้งแต่สองตัวนะคะ ขึ้นไปนะคะ สามตัวก็ได้ สี่ตัวก็ได้นะคะ โดยในแต่ในแต่ละครั้งนะคะ ที่นักเรียนวงกลมนะคะ ในวงผลรวมของตัวเลขที่อยู่ในวงกลมนะคะ จะต้องมีผลรวมเท่ากับ สิบห้า นะคะ และนักเรียนจะต้องใช้ชุดตัวเลขบนกระดานนี้ให้ครบทุกตัวนะคะ แล้วก็วงกลมนะคะ ที่วงนะคะ ห้ามทับซ้อนกันนะคะ อ่า เดี๋ยวจับเวลานะคะ สองนาทีนะคะ อ่า ในการเล่นเกมนะคะ เริ่มจับเวลาค่ะ สองนาทีนะคะ เดี๋ยวครบ สองนาทีเมื่อไหร่นะคะ ครูมดจะเฉลยให้นักเรียนทุกคนนะคะ ได้ดูกันนะคะ ตอนนี้จับเวลาแล้วนะคะ อ่า เวลาผ่านไปแล้วนะคะ หนึ่งนาทีนะคะ เหลืออีกหนึ่งนาทีนะคะ อ่าเหลืออีกสิบวินาทีสุดท้ายนะคะ อ่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ สองนาทีแล้วนะคะ มาเฉลยให้ดูกันเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดเราจะวงนะคะ คือให้เราเนี่ยเลือกวงฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ เราอย่าวงข้ามไปข้ามมานะคะ ไม่งั้นเราจะทำให้ตัวเลขเนี่ย เกิด เหลือได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ครูมดจึงไล่จากด้านบนก่อนนะคะ ครูมดก็จะวงที่ หนึ่งนะคะ รวมกับเจ็ดและรวมกับเจ็ดนะคะ ได้เท่ากับสิบห้านะคะ แล้วครูมดก็ใช้สามนะคะ รวมกับสองรวมกับสิบได้เท่ากับสิบห้านะคะ ต่อมานะคะครูมดใช้สี่นะคะ รวมกับหกรวมกับห้านะคะ ได้เท่ากับสิบห้า ต่อมานะคะครูมดใช้ แปดนะคะ รวมกับสี่ รวมกับสามได้เท่ากับสิบห้านะคะ แล้วก็ใช้แปดนะคะ รวมกับเจ็ดนะคะ ได้เท่ากับสิบห้า แล้วก็ใช้หกนะคะ รวมกับเก้านะคะ ได้เท่ากับสิบห้า ต่อมานะคะครูมดก็จะใช้เป็น หกนะคะ รวมกับหนึ่งรวมกับแปดนะคะ ได้เท่ากับสิบห้านะคะ อ่ะแล้วครูมดก็ใช้ สิบนะคะ รวมกับสี่ อ่า สิบรวมกับสี่รวมกับหนึ่งนะคะ ได้เท่ากับสิบห้านะคะ แล้วก็ใช้สี่นะคะ รวมกับสิบรวมกับหนึ่งนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สิบห้านะคะ ต่อมานะคะครูมดก็จะใช้เป็น สามนะคะ รวมกับห้ารวมกับห้าแล้วก็มารวมกับสองนะคะ ได้เท่ากับสิบห้า นะคะอ่ะแล้วครูมดก็ใช้เป็น แปดนะคะ รวมกับห้ารวมกับสองได้เท่ากับสิบห้านะคะ และสุดท้ายเลยนะคะ คือหนึ่ง รวมกับห้ารวมกับห้ารวมกับสี่นะคะ ได้เท่ากับ สิบห้านะคะ เห็นไหมคะว่าวงกลมไม่ ทับซ้อนกันเลย นะคะ แล้วก็ใช้ตัวเลขครบทุกตัวบนหน้ากระดานด้วยนะคะ อ่ะทีนี้เราก็ไป ดูเนื้อหาบทเรียนกันค่ะ ก็คือการวิเคราะห์โจทย์นะคะ ปัญหาเรื่องการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ เป็นชั่วโมงที่หนึ่งอ่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ก็คือนักเรียนสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมได้นะคะ และสองนะคะ แสดงวิธีหาคำตอบนะคะ ของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมได้นะคะอ่ะแต่อันนี้เราเป็นการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมก่อนนะคะ จึงใช้แค่ข้อหนึ่งข้อเดียวก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวครูมดปิดตรงนี้ก่อนก็คือจุดประสงค์การเรียนเรียนรู้นะคะ เราจะใช้ข้อเดียวก่อน ก็คือใช้ข้อหนึ่งนะคะ คืออ่าแสดงวิธีการหานะคะคำตอบเกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะคะ ความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมได้นั่นเองนะคะสำหรับจุดประสงค์ในชั่วโมงนี้นะคะอ่ะอ่ะทีนี้นะคะ เราก็ไปดูโจทย์ปัญหาของเรากันเลยนะคะ โจทย์ปัญหาของเราในชั่วโมงนี้นะคะ โจทย์มีอยู่ว่า พีมนะคะ พีมใช้ผ้านะคะ ใช้ผ้ากุ้นนะคะสำเร็จหุ้มขอบนะคะ ที่รองจานรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะ ซึ่งแต่ละด้านยาว สิบสอง เซนติเมตร จำนวน ห้า ชิ้น พีมต้องใช้ผ้ากุ้นสำเร็จนะคะ ยาวอย่างน้อยเท่าใดนะคะ จากโจทย์ปัญหานะคะ ถ้าในขั้นตอนวิเคราะห์โจทย์เนี่ยที่มีสี่ขั้น อ่า สี่ขั้นตอนนะคะ ตามที่ครูมดเคยบอกนะคะ ก็คือขั้นที่หนึ่งเนี่ย คือเราต้องวิเคราะห์โจทย์ให้ได้นะคะ ว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร และสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร ขั้นที่สองคือเราจะต้องมา อ่า วางแผนนะคะ ว่าเราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะคะ แล้วก็ขั้นที่สามนะคะ ดำเนินการตามแผนนะคะ จากแผนที่เราได้วางไว้ก็มาดำเนินการตามแผน จนได้คำตอบนะคะ และข้อที่สี่เลยตรวจสอบ ก็คือเอาคำตอบที่ได้เนี่ยมาตรวจสอบหาคำตอบว่าเราว่า อ่า คำตอบที่เราหามาได้นั้น มีความเชื่อมโยงกับโจทย์ หรือความสัมพันธ์กับโจทย์ หรือตัวเลขที่โจทย์ให้มาอย่างไรนะคะ ถ้ามีความเชื่อมโยงหรือความสัมพันธ์กัน แสดงว่าคำตอบที่เราหามาได้นั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ซึ่งจากโจทย์นะคะ ทำให้เราเริ่มขั้นที่หนึ่งนะคะ คือวิเคราะห์โจทย์นะคะ ได้ว่า สิ่งที่โจทย์ถามก็คือความยาวของผ้ากุ้นสำเร็จใช่ไหมคะ ที่ใช้หุ้มขอบที่รองจาน ห้า ชิ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์บอกก็คือที่รองจานนะคะ รูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า แต่ละด้านนะคะ ยาว สิบสอง เซนติเมตร มีทั้งหมดจำนวนห้าชิ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์บอก ต่อมานะคะ เราก็จะไปวาดรูปกันนะคะ จากโจทย์นะคะ เราก็จะวาดรูปคร่าวๆนะคะ รูปหกเหลี่ยมด้านเท่านะคะ มุมเท่าก็จะได้ เราก็จะวาดรูปคร่าวๆได้ดังนี้นะคะ ทีนี้นะคะ จากโจทย์นะคะ เราต้องมาวางแผนนะคะ ก็คือเราจะหาคำตอบได้ด้วยการนำห้านะคะ ที่นำห้าเพราะว่าเราหาจำนวนห้าชิ้นใช่ไหมคะ นำห้าคูณกับความยาวของผ้ากุ้นที่ใช้หุ้มขอบที่รองจานหนึ่งชิ้น ซึ่งความยาวนะคะของผ้าที่ของผ้ากุ้นนะคะ ที่ใช้หุ้มขอบนะคะ ที่รองจานหนึ่งชิ้นเนี่ย จะเท่ากับความยาวรอบรูปนะคะ ของหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า โดยหาได้จากนะคะ เอาหกนะคะ ไปคูณกับความยาวของด้านนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเรา วางแผนในการแก้ปัญหาโดยการวาดรูปแล้วก็เขียนอธิบายนะคะ ได้ตามนี้เลยนะคะ อ่ะทีนี้เราก็ไปดูนะคะว่าในขั้นที่สามนะคะดำเนินการตามแผนก็คือขั้นแสดงวิธีทำทำอย่างไรนะคะ อ่ะขั้นแสดงวิธีทำนะคะ วิธีทำนะคะ เราก็จะเขียนจากสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนนะคะ ก็คือเราจะต้องหาความยาวรอบรูปของรูปหกเหลี่ยมด้านเท่าใช่ไหมคะ เท่ากับหกคูณความยาวของด้าน ซึ่งที่รองจานหนึ่งชิ้นเนี่ยใช้ผ้ากุ้นยาวนะคะ ก็คือหกคูณสิบสองเท่ากับเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะคะ เพราะว่าเขายาวด้านละสิบสองเนาะ ต่อมาที่รองจานเนี่ยใช้ทั้งหมดกี่ชิ้นคะห้าชิ้นนะคะ ดังนั้นจึงใช้ผ้ากุ้นยาวก็เอาห้านะคะ ไปคูณกับความยาวรอบรูปนะคะ ของรูปหกเหลี่ยมด้านเท่านะคะ หนึ่งรูปก็คือเจ็ดสิบสองก็จะได้คำตอบเท่ากับสามร้อยหกสิบเซนติเมตรนะคะ ดังนั้นเราก็จะสรุปว่าพีมต้องใช้ผ้ากุ้นยาวอย่างน้อยสามร้อยหกสิบเซนติเมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมตอบด้วยนะคะ ตอบนะคะ เป็นเลขไทยนะคะสามร้อยหกสิบเซนติเมตรนะคะ ทีนี้นะคะ เมื่อเราได้คำตอบมาแล้วนะคะ ทีนี้ครูมดก็จะไปตรวจสอบนะคะ ให้นักเรียนดูกันนะคะ ว่าคำตอบที่ได้สามร้อยหกสิบนะคะ อ่ะ ตรวจสอบให้ดูนะคะ ในขั้นที่สี่นะคะ อ่ะ ก็คือ จะตรวจสอบได้อย่างไรว่าสามร้อยหกสิบนะคะเซนติเมตรเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ก็คือเรามีวิธีตรวจสอบก็คือเลยนะคะ เราต้องหาว่ารูปหกเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยยาวด้านละเท่าใดนะคะ ซึ่งความยาวรอบรูปของรูปหกเหลี่ยมหนึ่งรูปเนี่ยหาได้จากสามร้อยหกสิบนะคะ หารห้าเท่ากับเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะคะ ความยาวของด้านของรูปหกเหลี่ยมนะคะหนึ่งด้านหาได้จากเอาเจ็ดสิบสองนะคะ หารด้วยหกก็จะได้ความยาวของด้านเท่ากับสิบสองเซนติเมตร พบว่าสอดคล้องกับโจทย์นะคะ แสดงว่าสาม ร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เราก็มาสรุปนะคะ สรุป สรุปเลยนะคะ ในเรื่องของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรื่องใดๆก็แล้วแต่นะคะอ่ะก็คือเราจะต้องอ่าทราบขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ สี่ ขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นที่หนึ่งเลยเราจะต้องทำความเข้าใจโจทย์นะคะว่าโจทย์อะถามอะไรและสองโจทย์บอกอะไรมา ในขั้นที่สองเราจะต้องมาดำเนินวางแผนในการแก้ปัญหาก็คือจะต้องวางแผนก็คือจะมีในส่วนของการวาดรูปประกอบ หรือเขียนข้อความว่าเราจะต้องดำเนินการอย่างไรนะคะ แล้วก็ในขั้นที่สามดำเนินการตามแผนก็คือแสดงวิธีทำนั่นเองนะคะ และขั้นที่สี่เลยตรวจสอบก็คือนักเรียนก็เอาคำตอบที่ได้ไปหาความสัมพันธ์นะคะ กับตัวเลขที่โจทย์ให้มานะคะ ถ้ามีความสัมพันธ์นะคะ ก็คือแสดงว่าคำตอบที่เราหามาได้นั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้อง แต่สำหรับการหาความยาวในเรื่องของวิเคราะห์โจทย์การหาความยาวรอบรูปนะคะ ก็คือนักเรียนจะต้องทราบนะคะ การหาความยาวรอบรูปก็คือหาโดยการนำความยาวของด้านทั้งหมดนะคะ มาบวกกันนะคะ ก็ต้องดูด้วยว่าโจทย์เนี่ยให้หาอะไรต่อนะคะอ่าแต่ถ้ามันเป็นพวกรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่านะคะ เวลาจะหาความยาวรอบรูปนะคะ ก็ให้ให้เอาจำนวนด้านนะคะ ไปคูณกับความยาวหนึ่งด้านจำนวนด้านทั้งหมดของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ไปคูณกับความยาวหนึ่งด้านนะคะ ของอ่าของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ก็จะได้ความยาวรอบรูปทั้งหมดมานั่นเองนะคะสำหรับในกรณีที่เป็นรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่านะคะอ่ะทีนี้เราก็ไปดูใบงานของเราในชั่วโมงนี้กันได้เลยค่ะ ใบงานของเราในชั่วโมงนี้นะคะ เป็นใบงานที่หกนะคะ วิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรื่องการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ เป็นชั่วโมงที่หนึ่งนะคะ พิจารณานะคะ การวิเคราะห์โจทย์และหาคำตอบนะคะ โจทย์มีอยู่ว่า อันนี้โจทย์ก็จะคล้ายกับตัวอย่างที่ครูมดได้นำเสนอไปในข้างต้นเลยนะคะ โจทย์นะคะมีอยู่ว่าพลอยใช้ผ้ากุ้นสำเร็จรูปนะคะ หุ้มขอบอ่าสำเร็จนะคะ หุ้มขอบที่รองจานรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า อันนี้เป็นรูปห้าเหลี่ยมนะคะ ซึ่งแต่ละด้านนะคะ ยาว สิบห้า เซนติเมตรนะคะจำนวน หก ชิ้น พลอยต้องใช้ผ้ากุ้นสำเร็จยาวอย่างน้อยเท่าใดนะคะ ก็มาวิเคราะห์นะคะ จากโจทย์วิเคราะห์ว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร และสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร อันนี้ก็เป็นวาดรูปคร่าวๆนะคะ โจทย์คือรูปอะไรคะ รูปห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าวาดยังไงนักเรียนต้องวาดให้เป็นนะคะอ่ะแล้วก็อาจจะเขียนข้อความนะคะ เหมือนตามตัวอย่างเลยนะคะ ว่าเราจะมีวิธีการหาอย่างไร รวมถึงวิธีทำนะคะ แล้วก็แสดงวิธีทำอิงจากตัวอย่างที่ครูมดได้นำเสนอไปพร้อมทั้งตอบให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนตรงตรวจสอบคำตอบนะคะ ถ้านักเรียนอยากมั่นใจว่าคำตอบที่นักเรียนหามานั้นถูกต้องหรือไม่ นักเรียนก็ไปใช้วิธีการตรวจคำตอบนะคะ จากตัวอย่างที่ครูมดนำเสนอได้เลยนะคะ อ่ะ สำหรับใบงานที่หกนี้นะคะ เดี๋ยวครูมดจะแนบต่อเป็นไฟล์นะคะ ให้นักเรียนนะคะ สามารถไปเปิดดูได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อจากคลิปวิดีโอการสอนนะคะ ส่วนใบงานที่หกนี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ทำใส่ในสมุดปกอ่อนเล่มสีเหลืองวิชาการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาของเรา โดยให้นักเรียนนะคะ ขึ้นหน้าใหม่ นะคะ พื้นที่ในการทำงานนะคะสำหรับใบงานที่หกนี้นะคะ ก็คือจะใช้สองหน้ากระดาษด้วยกันนะคะ อ่ะ ก็คือเนี่ยครูมดอ่ะเปิดให้นักเรียนทำเลยนะคะ ถึงสองหน้ากระดาษด้วยกันในสมุดนะคะ แต่ครูมดไม่ฟิกนะคะ ว่าจะต้องทำหน้าเดียวหรือทำสองหน้าขึ้นอยู่กับว่านักเรียนบางอ่าใช้พื้นที่กันมากน้อยแค่ไหนนะคะ ดังนั้นไฟล์การส่งงานครูมดจะสร้างไว้ถึงสองไฟล์การส่งงานด้วยกัน ไฟล์ส่งงานที่หนึ่งจะเป็นการส่งงานหน้าที่หนึ่งนะคะสำหรับ อ่าแล้วก็ไฟล์ไฟล์ส่งงานที่สองเป็นการส่งงานหน้าที่สอง ถ้านักเรียนคนใดนะคะ ใช้พื้นที่ในการทำอ่าใบงานที่หกนี้นะคะ แค่หน้าเดียวนักเรียนก็ถ่ายรูปหน้าเดียวส่งมาในไฟล์งานที่หนึ่งไฟล์เดียวนะคะ ไฟล์งานที่สองหนูไม่ต้องส่ง แต่ถ้านักเรียนคนใดใช้พื้นที่ในการทำใบงานที่หกนี้ถึงสองหน้าด้วยกัน ให้นักเรียนถ่ายหน้าหนึ่งส่งมาในไฟล์งานที่หนึ่งแล้วก็ถ่ายหน้าที่สองที่นักเรียนทำนะคะ ส่งมาในไฟล์งานที่สองนะคะ ตามนี้เลยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะ เมื่อเรียนจบแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ย ทำใบงานนะคะ เลย ทำใบงานทันทีเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเรายังมีความรู้ความเข้าใจอยู่นะคะ แล้วก็เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็รีบส่งงานนะคะ ส่งงานเลยนะคะ ให้อยู่ในภายในระยะเวลาที่ครูมดกำหนดนะคะ เรียนวันไหนส่งวันนั้นนะคะ อ่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะอ่าก็ต้องลานักเรียนทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ